นี่จองก่อนหมู่เลย
แม่กินหมูกระทะ
มามามา
พี่มาถ้วยเด้ ถ้วยก็ได้
แซ่บๆนำกันกับหลานๆครับผม หมูกระทะ มื้อฝนสิตกครับผม
แม่เรากิน
ฮะ
เสือโพด
ยับเข้ามาเนี่ย เล็กน้อย
ยับเข้ามาติล่ะ เออ เฮียเพชรนั่งน้ำสิที่นี่
น้ำนี่น้ำเต็มเลย
น้ำมาแต่ไส
เฮียเพชรสั่น
มามา ย่ากินบ่
จ้าก่อนเนี่ย จ้าก่อน
จ้า
จ้า ใส่มาม่าอีกบ่ ยับเข้ามาให้ยายนั่งนำ มันถึงบ่นั่น เอามาม่า
สวัสดีค่ะ แม่น่ะ สวัสดีค่ะ เด้อ
หักครึ่ง
เอา
เดี๋ยวมันบ่ทันได้สุก มันกำลังเดือด เรารอกินก่อน มันยังไม่สุก
สวัสดีเด้อครับพี่น้อง มา มากินมาม่า เอาของแม่ๆบ่เนี่ย
คุณของลูก ของเจ้าแหละ
มามา หมูกระทะ หมูกระทะ รอบเที่ยง
เย้ ใช่ เย้ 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 สอง เย้
ลุยลุย
ยังไม่ทันได้สุก
บ่สุกบ่ มามามา
ปุน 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 เอาออกใช่ไหม ปุน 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 ปุน
จัดการเลยไหม พี่กลับ
กลับแม่พิมพ์
กลับพิมพ์ กลับด้าน
บ่กลับบ่ได้กินเด้
ปุน ปุน
เฮียเพชรกลับ เฮียเพชรกินคนเดียวเด้
ปุน
ฮะ
ปุน ปุน
เออ สปูน สปูน สปูน
ว่าแล้วฝนตกตก
ฝนตกนี่แหละ
ดีแล้ว
จังบรรยากาศดี กินหมูกระทะต้องฝนตก
พี่มา
อืม
น้ำคือหลาย
น้ำมันออกจากนั่นลูก
แล้ว
แม่รอก่อน เดี๋ยวแม่เอาให้
ไม่ ใช่ไหม เหนื่อยใจ
ฝนมาพอดี
แม่ฝนตก มานั่งพี้ ฝนตก
บ่ตกต้องบ่เปียก
น้องไม้เป็นสาวแล้ว เราบ่อยากออกกล้องเด้อพี่น้อง
มันบ่ทันตกเด้อ
ฟ้ามันบ่ทันได้ตกเด้อ
บ่ทันตก
อย่าเคาะ อย่าเคาะ
เจ้าคือบ่เอาไปเอามากินอีก
อีกินหยัง
บักแตะ บักอันอิหยังก็
บักเกาลัก
เออ บักเกาลัก ฮะ โอ้ ห่อเต็มถุงเลย เนี่ย แล้วเพชรสั่งบักอันนั้นมา บักเกาลักมา
สุกบ่สุกข่อยกินหมดจังเลยข่อย
เราอยากกิน
เอ้า นี่นี่กินหยังเนี่ย
นี่นี่บ่ทันได้แล้ว
เอ๊ะ
ของน้องแม่ พ่อ พ่อ
มา
จ้า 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 จ้า
พ่อ
จ้า
เอาใส่ถ้วยมันดีนะ
แม่
จ้า เดี๋ยวบ่ทันได้สุก
เดี๋ยว
ที่ใส่ให้อยู่
เดี๋ยวเปิดโหมดเครื่องบินก่อน
แม่
บอกป้าป้านานาด้วยฝนตก
เอาเลยลุยเลยมันสุกแล้วเนี่ย
ลุยมันสุก
เบิ่งเบิ่ง
มันทันได้สุกบอกยังไง
โอ้ยเจ้าสิกินยามใดเจ้าบ่ทันสุก
ยามนั่นล่ะ ยามที่มันสุก
หมูร้านนี้แซ่บ
คุณ มาสะอันนั้นแม่ เอาเนื้อ
แม่ผม อันน้ำ
อาบน้ำมันละ
อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำ
นี่บอก
นี่อาบน้ำน้ำบ่ไหลปั๊มเสียอีกแล้ว
No no
หนาวหนาว
น้ำเย็นปะ น้ำเย็น No no หนาว
หนาว
หนาว หนาวไม่หนาวกับมึงหรอก
ยาบ่กินยากินข้าวแล้วพี่น้อง มื้อนี้ขอโตว่าซั่น
นั่งให้กำลังใจ
นั่งให้กำลังใจหลาน ตอนนั้นหิวข้าวเลยเพิ่น
น่ะน้ำ
กิน อร่อยไหม
เข้าไปลูกเข้าไปลูก นี่เอา
มันบ่ทันได้เบิด
ปั๊มน้ำมันพัง ไปกรอกน้ำเมื่อกี้เพิ่งตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็ไป เบิ่งปั๊มน้ำ ซื้อนั่นไหม อืม
กินเป็นแล้วเนาะ
อืม
น้องอ่ะ
เนี่ย
ไม่อยากบอกเลย
อร่อยไหม
ตาหัวเอาหัว
นี่อร่อยไหม
แม่วุ้นเส้นได้เลยได้นี่ ถ้าเพิ่นสิกินวุ้นเส้นเดี๋ยวเอาตันไก่มาก่อน
ได้แล้ว
ตันไก่ไปใส่แม่
ต้องถามเขาเอา
กันไก่อยู่ไหน
นี่แหละนี่มัน
ห่อนได้ลูกเป่าก่อนเป่าก่อน
ตักมาได้
อ่ะเรียกเส้นให้เพิ่น โอ้เด็กน้อยบ่กินมันวะ
บ่ไอ้ไม้ก็ดีมันออก
เอามาพี่
เอามาพี่มัน
นี่แหละ
เอาขึ้นไว้เทิงๆละ
เอาเนี่ยเนื้อ เอาเนื้อ เอามันมาอ้วนอ้วนบ่ เอาเนื้อไปให้ร้านหน่อยเฮ้ย เอา
ไม่แค่บ่กินเนื้อเออไปน้ำกันได้อยู่ดอก ไปนำยายแพ้ได้อยู่แบบนี้
คิดอยากเนี่ย
แพ้นี่คิดอยากพี่น้องแพ้คิดอยากหมูกระทะอำลำอำลำอยู่จักแพ้เป็นจังได นี่กับผลพลอยได้มากินน้ำ <laughs> โรงเรียนหยุดพอดีเมื่อวานฝนตกบ่ได้ออกมา
เบิ่งมันเป็นสนุกเนาะ
ตกเบิดมือ ลงหัวก็คือมันขึ้นหน้าไฟดับ
เป็นตาซื้อให้กินอยู่ดอกพี่น้องเอาน้องซอยดี มีหยังก็อยากให้กิน ถึงบ่เอาก็ซื้อให้กินคือเก่าเนาะ แม่นบ่พิมพ์
ครับ
ขี่มันเสือให้ขี่มันเสือ
เดี๋ยว เบิ่งไอติมแข็งไป พ่อมึงก็บ่เอาใส่ถังไอติม
ตกตารางอ่ะ
พ่อก็บ่เอาใส่
โต๊ะ
โต๊ะกระซังมัน
โอ้ตกตาย <laughs> ตกตาย
งูตัว
ตกใจนี่อ่ะ
กินพี่กินในถ้วยพี่ เดี๋ยวแม่ป้องให้ กิน เออ ยังมีกระตอมบาดดีดี
ให้
ไม่เอาไม่เอาหรอกลูกนี่เอานี่เอานี่ไม่ลูก
ไหวปะ
กินมาปากเบาๆเลย เอา แซ่บ ไม่เอาผมไม่เอา
แย่งกัน
พี่
หลาย
ฝนตก
พี่เอาน้ำเขาเนี่ย
ห่วย
กินกิน
มาหากันยังตอนนี้
ฝากกินนะฝากกินนะ
ว่ากิน
กินกินลูก
หมดก่อนเด้
ไอพี่มากินที่เบิดก่อนเด้
ฝนสิมาแล้วพี่น้องตัวน่ะ
บุ้งนิดหน่อย
ตัวไหนตัดหญ้าตัดถึงต้นอะโวคาโดตาย
อะโวคาโด
ขาดเทิงเลยเมื่อกี้ ไปก้อนฝนตกพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า
อิ่มอยู่บ่
อิ่ม
โอเคมื้อหน้ายังกินไหมนี่หน่อยกินตามหน่อย
ข่อยบ่อิ่ม
ไปบ่อิ่มกับกินน้ำหลายๆ สวัสดีครับ
เอาเอาช้อนจกอันเนื้อออกยังเพี้ยเหี่ยวมัน